นี่เลย เป็น soft close ด้วยนะอ๋อไม่ธรรมดานะหน้าตาแบบนี้นะครับ ราคาก็ฉ่ำแน่นอนนะครับเราจัดให้นะในราคาเพียง 1.29 นะค่างวดค่าตัวเนี่ย 4-5,000 เองนะครับ พี่ๆหลายท่านนะครับ ก็สงสัยนะฮะว่าไอ้อันเนี้ยคืออะไรนะครับ ก็ตรงนี้สามารถเปิดได้เลยนะครับก็สามารถ หย่อนตัวน้ำเสียน้ำที่เคลียร์ทิ้งจากเครื่องซักผ้าครับ ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับ หลังนี้ หมู่บ้านพฤกษา3กาญจนาภิเษกบางบัวทองเรานี่เองนะครับ 18 ตารางวา ราคา 1.29 นะฮะ ประเมินได้ถึง 1.4 ล้าน โอ้โห ราคาดีต่อใจนะฮะ แล้วก็ค่างวดค่าตัวนี่ทัดใจสุดๆนะครับ ค่างวดอยู่ที่ ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าผลงานข้างใน เป็นยังไงนะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว โถงโรงจอดรถนะครับ ก็กระเบื้อง นะครับปูเต็มนะครับ แล้วก็ขยับมาในส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะฮะ แต่นั่งเล่นเนี่ยถือว่าเป็นมุมที่แบบ private สุดๆเลยนะฮะ เราติดเป็นบล็อกสถาปัตย์ลาย ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วก็เก็บสีออกโทนสีเทานะฮะให้ความ เดินๆเลยนะครับ ให้ความโมเดิร์น แล้วก็ความพิถีพิถันสมัยใหม่สุดๆ ผสานกับลายหน้าต่างนะฮะ ก็เป็นลายที่แบบว่า custom มา อย่างละเมียดละไมเลยนะครับ ติดไฟประดับให้เก๋ๆแบบนี้เลยนะฮะ เล่นกับแสงนะครับ เล่นกับเส้นสายของแสง ขยับมาด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ชุดหน้าต่างแล้วก็ประตูนะครับ ที่ ทีมงานได้จับใส่ให้กับหลังนี้นะฮะนะครับ เราก็จะประดับโคมให้ตลอดแนวตลอดระดับสายตาเลยนะครับก็จะเล่นกับแสงเล่นกับไฟนะฮะ กลางคืนนี้ถือว่าสวย ชวนมอง มากๆเลยนะครับแล้วก็ location ของหลังนี้นะฮะอยู่โซนบางบัวทองกาญจนาเรานี่เองนะฮะหมู่บ้านพฤกษา3อยู่ด้านหลังของตลาดนี่เองนะฮะก็ ถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านไหนนะครับ หาบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่สักหลังหนึ่งนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่เหงาแน่นอนนะฮะไม่เหงาแน่นอน ไปซื้อไปหาอะไรมาขายตลาดได้เลยนะครับหรือว่าครอบครัวไหนที่เป็นสายชอบจ่ายตลาดนะครับโอ้โหเดินแค่ไม่กี่ก้าวนะฮะก็ถึงตลาดหน้าบ้านนี่เองนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของตัวโถง ของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ก็จะมีช่องแสงให้นะครับ2ช่องนะครับแล้วก็ ประตูบานใหญ่นะฮะเป็นไซส์ king size เลยนะครับก็สามารถขนพวกตู้เตียงเข้าได้สบายๆเลยนะฮะก็เป็นงานไม้แท้นะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะฮะเก็บ shellac ลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบหมดแล้วนะครับเรา renovate ให้ ทุกสิ่งอย่างนะครับยกเว้นตัวโครงสร้างนะครับเราไม่ได้ไป ยุ่งเกี่ยวนะครับ คิ้วบัวพื้นนะครับก็ติดให้เรียบร้อยนะครับระยะยาวไม่ต้องกังวลเวลา ถูบ้านนะครับ ผ้า ไม้ถูเปื้อนๆก็ตัวผนังขอบพื้นผนังก็จะไม่เลอะไม่ดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวห้องน้ำนะครับ ติด rain shower ให้เรียบร้อยนะครับกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ชัดเจนเลยนะครับ ชักโครกก็ หน้าตาพรีเมียมเลยนะฮะ หน้าตาแบบนี้นะครับราคาก็ฉ่ำแน่นอนนะครับแต่เราจัดให้นะในราคาเพียง 1.29 นะครับ ค่างวดค่าตัวก็เบาดุดปุยนุ่นเลยนะฮะค่างวดก็ อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับก็ไม่แพงเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ เช่าบ้านอยู่แพงกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเอ่ย ท่านเจ้าของบ้านที่พี่ๆเช่าอยู่เขาก็จะบวกค่ามิเตอร์ไฟเข้าไปอีกนะครับสู้เรามีบ้านเป็นของตัวเองดีกว่าครับถูกหรือว่าอาจจะเทียบเท่ากับราคาที่เราเช่าอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟก็จะเป็นมาตรฐานตาม หลวงกำหนดเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของมุมซักล้างนะครับเราก็จะติดตัวอ่างล้างหน้าให้ตรงนี้เลยนะฮะอ่างล้างหน้าก็ให้อารมณ์แบบ คาเฟ่เลยนะคาเฟ่แบบออกแนว loft นิดๆนะครับแน่ อันนี้อ่างล้างหน้านะครับ ก็สามารถเก็บของได้นะฮะตรงนี้นะครับ นี่เลย เป็น soft close ด้วยนะอ๋อ ไม่ธรรมดานะครับพี่ๆหลายท่านนะครับก็สงสัยนะฮะว่าไอ้อันเนี้ยคืออะไรนะครับ ก็ตรงนี้สามารถเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เวลา เราซื้อเครื่องซักผ้ามานะครับก็สามารถ หย่อนตัวน้ำเสียน้ำที่เคลียร์ทิ้งจากเครื่องซักผ้าครับใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับหรือว่า พี่ๆจะเอาไว้ติดตั้งพวกอ่างล้างหน้าเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งน้ำทิ้งลงตรงนี้ได้เลยนะครับก็หลายท่านถามมานะครับก็ บางท่านก็ทราบแล้วนะครับก็บางท่านก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่นะครับ สังเกตนะครับ เราติดตั้งให้ครบๆเลยนะครับพี่ๆรับบ้านไปเนี่ยแทบไม่ต้องต่อเติมใดๆแล้วนะครับหลังคาหน้าบ้าน โรงจอดรถแล้วก็หลังคาหลังบ้านนะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โจม เชื่อว่าคุ้มกว่าบ้านป้ายแดงอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ save รายจ่าย ด้วยนะครับก็รายจ่ายอย่างน้อยถ้าเกิดว่าพี่ๆซื้อโครงการใหม่นะครับเงิน100,000ครับไม่พออย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซน เคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวนะครับพี่ๆครับงานแบบนี้นะครับเป็น top ชิ้นเดียวแล้วก็สีออกสีนมสีขาวแบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหราคานี่ ฉ่ำเวอร์เลยนะฮะแล้วก็เป็นชิ้นเดียวเลยนะ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะครับ โอ้โห ราคาไม่ต้องคิดถึงนะฮะราคาแรงมากนะครับแรงมากแต่ เราจับใส่ให้กับท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านนี่จะต้องแบบยิ้มแก้มปริอย่างแน่นอนนะฮะ นี่นะครับ ปลั๊กไฟเดินให้เรียบร้อยนะครับเสียบพวกตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟตรงนี้ได้เลยนะครับซิงค์ล้างจานติดตั้งให้เรียบร้อยนะโคมใหญ่ๆโคมหวาย handmade แบบนี้นะฮะ ราคาอย่างน้อยอะครับ 3,000 เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับโคมไซส์ใหญ่แบบนี้นะฮะก็จะไปเห็นตามวิลล่าใหญ่ๆหรือว่าตาม ร้านคาเฟ่ใหญ่ๆนะครับโคมแบบนี้นะฮะที่เราจะได้เห็นกันนะครับแต่เรา ได้ขโมยจากร้านคาเฟ่พูดเล่นนะฮะเราได้จับ สไตล์ของร้านคาเฟ่มาใส่ให้กับบ้านหลังนี้แล้วนะครับก็จะ match กับตัวอ่างล้างหน้า ออกแนววินเทจวินเทจคาเฟ่แบบนี้เลยนะครับ น่าอยู่เลยแหละนะครับหลังนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากตัวครัวนะครับฝ้าเรายกให้สูงขึ้นนะครับก็ได้ความโปร่งเลยแหละอันนี้ห้องนอนห้องที่2นะครับจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านมี ช่องแสงบานเกล็ดให้นะครับ ก็จะได้ความโล่งโปร่งเลยแหละนะครับ ก็มีกลิ่นอายของสีโทน เนื้อไม้นะครับ เราก็จะจับคุมโทนคุมธีมให้ match กับ character ของตัวพวกวัสดุที่เราจับใส่ตัวบ้านนะครับ มาดูห้อง master กัน ก็เปิดหน้าต่างออกไปรับลมได้นะครับ นี่นะครับ นี่หน้าบ้าน นี่ครับ พี่สังเกตถ้าเกิดว่าเราทำงานมุมนี้นะครับ ก็สามารถมองออกไปยังตรงข้ามเพื่อนบ้านได้นะครับ แต่เพื่อนบ้านที่อยู่ ตรงข้ามเรามองไม่เห็นเรานะตัวบล็อกสถาปัตย์นะครับเขาก็จะช่วยกรองสายตาคนที่อยู่ตรงข้ามนะครับ เราก็ได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ได้ความโปร่งด้วยนะครับเผื่อนั่งทำงานตรงนี้หาชุดโต๊ะสักชุดหนึ่งนะครับวางตรงนี้นะก็สามารถ มองออกไปได้นะครับไม่อึดอัดนะครับ ชอบบ้านงานประณีตประณีตสวยแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ทักคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริบทนะครับของตลาดเช้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตลาด ประจำหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านพฤกษา3ก็นะครับ ปากซอยก็อยู่แค่นี้นี่เองนะฮะก็จะเป็นถนนหลักของหมู่บ้านนะครับ ก็ระบบขนส่งสาธารณะมีให้ครบเลยนะครับ ก็ไปส่งเป็นรถตู้นะครับ ก็ไปส่งยันเวสเกตแล้วก็สถานีรถไฟฟ้า คลองไผ่นะฮะเนี่ยนะครับ แล้วก็ บ้านของเราก็อยู่ซอยนี้นะครับ ซอยที่มีถังสีแดงๆนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ปากทางนะครับ ร้านรวงเพียบนะฮะ นะครับ บริบท ของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ความเจริญนี่โอ้โหเหลือๆนะฮะ ตลาดแค่ปากซอย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะฮะนี่วินรถตู้อยู่ตรงนี้เองนะครับ ครอบครัวไหนที่ใช้ ขนส่งสาธารณะนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่นะครับ ถนนหนทางก็ยกให้อบต.เรียบร้อยนะครับ ก็ค่าส่วนกลางไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ มีแค่ ค่าพวกค่าขยะ นะครับ